นัยไปวนอมเขาไำร้าท kind of so. ่านจะจับพอตัวเองบ้าขัดขัดขัดต่วกินหรือยังไกันจะได้ก็บจับปืนกต่พอตัวเองประกานเอาจะันนี้จะไปพูดอะไร มันจับกันเองกันเลยบ้านนี่เค้กมันเป็นแบบนี้เจ้ากุ้งมันจับกันแพนมันเป็นแบบนี้ดินี่มันเป็นแบบนี้แทนมากม้าเป็นตำรวจพอเป็นคนทรงเฮียนตำรวจจะมาจับพอบ้านนี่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 เจ้านี่ยเจ้าเนี่ยเจ้าบอก นั ة, well, ่นจะว่านั่จะว่าถ้ากินเหลาเนาะนั่จะว่าถ้ากินเดี่วเนาะกินน้อยเดียววัไน้กินได้เนาะก็บอกคนกินได้าก็บบอกนะกินเจ้ากินว่าว่าแล้วว่าแล้วแด้เอโอ้ กิน,อกอนบเบียร์หัอจอกนึ่นั่นจับตัวเองตี่ไปกินเบียรจอกหนึ่งไหนลี้ม้วสวนอ่ะมวนมูวสนมวสนก็บอกินนังน,น้อยอยก่นกินนอนซ้มจอกปวดเน้าอ่ะกินจังได้กับบุมาบาเพ่บเก ยังหน่อยอยู่ขอบกินมาสิอเพแล้วกินเอ้ยหิมะเลยบอกเขาว่าเขเลยเอาบุกมันกินอืมไอ้พวาแล้วทานกินเจังหนึ่งเข้ามันกินซ้ำจ๋งาเอราะว่าบุกิน อยากินเนอจะไปกินเ้อยังหน่อยอยว่าเช่ขอบกินอ้าาเนี่ไม <fully> ่จะอ้านียไม่จอกินเหล้าอ้านี่ไม่จอกินเบี้ยกินเบี้ยครับกินเหล้าเออกิน่างเดียวให้จะเป็นคือโบกบหัรนอะกาแฟกขนกาแฟยอันทีเป็น ชิบละใจมากชิบละอัน,นหน<า>ึใจมากสามชิบละใจมากใจมากสามพันหมของเราสา,าลาดนะฮะโอ้อจ้าชิบละเป็นสามพัวใช้ลอยนึ่งใช้ลอยนึ่งไปบุญบาทเอาอยู่สบ เอาเอาเรียบร้เออป๊อน okay. you know, ั่นไม่โบหันดอยไม่ให้่อ้นี่ปูเล่เน่าป๊อปปูมาเดยกไปใต้อีกกินหนออแม่ฝนหายห่าเราคุณหมุนยำหนออก็หายห่าเราห้าเราเห็นจ้ะเดี๋ยวเราก็มืออะได้อ nó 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 nóng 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 ติไปถ่ายวิดีโอจะระหาจะเงียบนีติเียบเรา่ะอืมีรื่องดึงอยู่ว่าปุ่นบาไม่อยู่อืมมมมมมมนมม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 

กินแล้วก็ท้องเสียบอ่ะน้ำโาเกิดเออต้องวน้ำแดงโซดาไม่ใช่บอเออเอออ๋อโซดาแล้วก็ข้าหนูไม่รู้หนูด้วยค่ะแล้วก็ใส่ถุงด้วยนะคะว่ขนาดำโง่หล่อนมาใส่ถุงด้วยนะคะอยู่ ủa, ông bên đằng đây đó hả? bên đằng. sòng, à, ông nấm, đèn nấm đạm nấm tơ đã, tơ đã, tơ đã, ừ, ừ, tơ nó,

เอาไป่บายบอลมันเฮ้ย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 เฮยเฮ้ยเฮ้ กระดิ่งมันจะหักนะเอากระดิ่งมันออกก่อนโอ้ยกระดิ่งมันจะหัก แล้วพึ่แล้วพอูดเออว่าเรารมันื่อหนกิกรฟันไปกลางหมอกอยู่เลยฮะมนี้<ะ>นฟันมาไปกลางหมอกนี้บ่มเหื่อฟันแบบมาววนด่เลยโฮ้ยเจ๊ส<ะ>ิฉันพร้อมไปได้มาอยู่ในิฮะมาไปกลาง มองบันดนี้เฮือจักบ่มีบันดนี้เะไปถามชื่อเฮือจักเก,าก่าเขาบัดนี้ว่าใครมีเฮือจักขายแน่ว่าเขาว่าเอ้าฟังล่ะเฮ็ดจัง อเล็กตะกูอ้งอุ้งเงานวุ้อ้เอ้าวโอ้ยขิกแต่เรากูจงเปลี่ยนสิ่อีกแล้ววันนี้โอ้ก็รูไปสื้อยูน้องแก้วในขิกมันไปบอมีเจ้าแกะยะสองก่ยะกยะข้าเจียคือนากิก้อิคาร์ รถสื่อสื่อได้อยู่ไปซื้ออันยางรถอยู่บรรณาแก้วหม่องเฮาซื้อรถก็เปลี่ยนแล้วก็ขี่รถขั้นหน่อยนี่ไปโรงเรียนดีกว่ากลัว